ในช่วงนี้หลายคนกำลังยุ่งอยู่กับการฟาร์ม diamond และการสุ่มไข่ที่โลก Lucky Block World กันอยู่ใช่ไหมครับ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ เพราะว่าในช่วงนี้ทางเกมได้มีการอัปเดตคูณสองมาให้กับผู้เล่นทุกคนครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าเรามีสิ่งที่สำคัญมากกว่าการฟาร์ม diamond และการสุ่มไข่ครับ นั่นก็คืออัปเดตที่จะมาถึงวันเสาร์นี้ครับ และคลิปวิดีโอนี้ครับ เตรียมพร้อมก่อนอัปเดตต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการคาดเดาของผมและยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติเท่านั้น ไม่ใช่การ spoil อัปเดตแต่อย่างใดนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าอัปเดตวันเสาร์นี้เป็นการอัปเดตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เกมเคยทำมานะครับทุกคน และก็มีการคาดเดากันไปต่างๆนานาครับ แต่สิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นจริงมากที่สุดเลย นั่นก็คือโลกใหม่ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ครับ ถ้าเราวาร์ปมาดูที่ลิมโบนะครับทุกคน ณ ตอนนี้นะครับมี Doodle World Kawaii และโลกที่สามกำลังจะมาครับ มันเป็นไปได้สูงมากนะครับว่าโลกที่สามจะมาตรงนี้ครับทุกคน นั่นน่าจะหมายถึงโลกใหม่นั่นเองครับทุกคน แต่ยังใช้สกุลเงินที่เป็น Cartoon Coin อยู่เหมือนเดิมครับ ถ้าพูดถึงการฟาร์มเหรียญนะครับ เหรียญที่ฟาร์มยากที่สุดนั่นก็คือ Cartoon Coin ครับ และก็มีผู้เล่นหลายคนเลยที่พลังไม่ถึงครับ รวมถึงผมด้วยนะแม้จะมีหลายตัวก็จริงครับ แต่เราก็ไม่สามารถฟาร์มเหรียญได้เยอะแยะมากมายเหมือนกับโลกอื่นๆนะครับสำหรับ Cartoon Coin ตอนนี้ที่ผมตีไหวก็จะเป็น Doodle World ครับ คาวาอี้เนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ เจาะไม่ค่อยเข้าครับทุกคน แม้จะเป็นโซนแรกตรงนี้นะครับ ตีก็นานมากกว่าจะแตกทุกคนดูครับ แล้วเหรียญที่ได้ก็น้อยมากๆนะครับ ถ้าดูจากอัปเดตที่จะมาถึงของวันเสาร์นี้นะครับ เป็นข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนตัวใหม่นะครับผม ฮิวตัวใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะเป็นโลกปกติหรือเป็นโลก hardcore นะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับชิบะ ชิบะมาในโลก hardcore ครับ มันก็มีความเป็นไปได้สูงนะว่าตัวใหม่นะครับสำหรับฮิวตัวนี้ที่จะอัปเดตเข้ามาในเสาร์นี้ น่าจะเป็นโลก hardcore ครับ แต่อีกมุมหนึ่งมันก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันครับ ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในโลกปกติครับ เนื่องจากว่าผู้เล่นเนี่ยฟาร์มกันไม่ค่อยไหวครับ แบบที่เรารู้กันครับว่าโลกนี้เนี่ยมันแข็งมากนะครับ ค่าเงินกว่าจะได้ครับทุกคน กว่าจะตีแต่ละกล่องแตกนะครับผมจะต้องใช้เพื่อนจำนวนมากเลยในการช่วยฟาร์มครับ แล้วตัวที่เหลือพวกนี้ล่ะครับ ถ้าถูกอัปเดตเข้ามาแล้วจะถูกนำไปไว้ที่ไหนครับ ไว้ในโดโจตรงนี้ หรือว่าจะต่อเส้นทางออกไปจากโดโจอีก แต่มันก็จะทำให้เราฟาร์มยากขึ้นนะครับ ปกติตีโดโจก็จะไม่เข้าอยู่แล้ว ผมบอกได้เลยว่าประเด็นโดโจตรงนี้เนี่ยตัดออกไปได้เลยครับ ผู้พัฒนาไม่ต้องการให้ผู้เล่นเล่นยากขึ้นครับผม แต่ต้องการให้ผู้เล่นอยู่ในเกมมากที่สุดและนานที่สุดครับ ช่วงนี้เขาต้องการดึงยอดผู้เล่นให้เล่นเกมนานและมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราดูจากกราฟนะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ายอดผู้เล่นลดลงไปเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะ แต่ก็ยังเยอะอยู่ดีครับ แต่ถ้าเราดูจากรูปนะครับ ยังอยู่ในธีมคาวาอี้อยู่ มันก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะอัปเดตเข้ามาในโลกคาวาอี้นะครับ อาจจะอยู่หลังน้ำตกตรงนี้เหมือนกับ Cat World หรือเปล่า แต่ถ้ามาไล่เรียงดูจากอัปเดตที่ผ่านมานะครับ เขาจะไม่เล่นมุกซ้ำนะ เขาจะมีมุกใหม่ๆมาตลอดนะครับ คุณเพชรตั้นเนี่ย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับ เกมจะอัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนของวันเสาร์นี้ครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับเสาร์นี้ครับ คนที่รู้มีเพียงผู้พัฒนาเท่านั้น content creator ที่ว่าเป็น partner กับทาง Pet Simulator X ก็ไม่รู้ครับทุกคน ถ้าจะรู้ก็จะเป็นใกล้ๆวันอัปเดตครับ แต่ผมคิดว่าเราฟาร์มเหรียญเตรียมไว้น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับถ้าใช้สกุลเงินเป็น Cartoon Coin นะครับผม แล้วเราฟาร์มไว้เยอะๆแล้วสุ่มได้นะทุกคนครับ นั่นคือโบนัสของเราครับ เราจะเรียกค่าตัวละครเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ของการสุ่มได้คนแรกๆครับ โดยเฉพาะฮิวเลยครับทุกคน หนึ่งทีก็ขายออกครับ ไปขายให้กับยูทูบเบอร์เนี่ยเขาซื้อคุณแน่นอนครับผม แต่จะต้องเป็นยูทูบเบอร์ชาวต่างชาตินะครับทุกคน ใน Discord คุณกดเข้าไปได้เลยนะครับผมของหลายๆช่องครับ ไม่ว่าจะเป็นดิจิโตหรือว่าช่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่เขาต้องการที่จะซื้อครับ คอนเทนต์และคนดูต้องมาก่อนเสมอครับ เขาจะรับซื้อคุณครับ เพราะฉะนั้นเราเตรียมไว้ครับทุกคน เรามา enchant เป็น Cartoon Coin V กันดีกว่าครับ เมื่อเราได้ enchant เป็น Cartoon Coin V แล้วนะครับผม เราก็ไปฟาร์มครับ ตัวที่จะ enchant ได้ก็มีแต่ Legendary นะครับทุกคน ถ้าสูงกว่านั้นเป็น Mythical เนี่ย enchant ไม่ได้นะครับ หรือว่าใครจะซื้อตัวใหญ่ตัวเล็กที่ว่าเป็น buff Cartoon Coin V ก็ได้เหมือนกันนะ โลกใหม่ที่จะถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาตรงนี้มีมาแน่ครับ แต่ไม่ใช่วันเสาร์นี้ครับ อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของผมนะครับทุกคน แต่ถ้าถูกอัปเดตเข้ามาจริงๆ เหมือนกับที่ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติเขาคาดเดากันเอาไว้ในวันเสาร์นี้นะครับ ผมคิดว่าการเตรียมตัวให้พร้อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เราจะต้องฟาร์มเหรียญ Cartoon Coin เตรียมเอาไว้นะครับผม จะอัปเดตหรือไม่อัปเดตยังไงเหรียญ Cartoon Coin ก็จะยังได้ใช้อยู่ดีนะครับทุกคน แต่เท่าที่ผมคิดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่วันเสาร์นี้ครับ เพราะอะไร ถ้าเราดูจาก Kawaii World ณปัจจุบันที่เราฟาร์มกันอยู่นะครับ แม้ว่าคุณจะมีไททานิกทั้งทีม หรือว่าจะเป็นตัว secret shiny ก็ยังตีไม่ไหวอยู่ดีครับ เรายังจะต้องการให้เพื่อนหลายๆคนมาช่วยกันฟาร์มอยู่ดีครับ ผมเลยคิดว่าโลกใหม่ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ตรงนี้เนี่ย น่าจะยังนะครับทุกคนครับ อาจจะอัปเดตเข้ามาหลังจากนี้ สอง เดือน หรือไม่ก็จะต้องรอตัวฟาร์มที่มันมีพลังตีโลก Kawaii World ไหวเหมือนกับที่เราฟาร์มโลก Cat World ครับ แบบว่าตีโลกสุดท้ายแป๊บเดียวแตกครับ แบบนั้นครับ ถึงจะอัปเดตโลกใหม่ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่าโลก Lucky Block World อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับทุกคน ถูกเอาออกไปแน่นอนครับ ในวันเสาร์นี้จะถูกแทนที่ด้วยอะไร อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ สุ่มตัวใหญ่ตรงนี้ออกง่ายมากนะครับ Lucky Block World เนี่ยตอนนี้ออกไปแล้วกี่ตัว Mimic ออกไปแล้ว ห้าพัน สองร้อยหกสิบเก้า ตัวนะครับ ผมคิดว่าจนจบอีเวนต์ไม่น่าจะเกิน แปดพันแปดร้อย ตัวนะ น่าจะใกล้เคียงกับจำนวนของคาปิบาร่านะครับ กับอีกตัวหนึ่งลักกี้นะครับผมตอนนี้น่าจะ สองหมื่น up แล้วไม่รู้ว่า สามหมื่น up แล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าลักกี้ตัวนี้ออกง่ายกว่า Mimic นะครับทุกคน และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เป็นการเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตวันเสาร์นี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย